ก่อนออกจากบ้านมาครับผมลูกชายคนเล็กวาดรูปให้ เอาติดไว้เคสโทรศัพท์นะครับ สัมภาระครับผม จอดนอนปั๊มเอสโซนะครับ ว่าจะเข้าไปหาพี่ก็มันดึกแล้วครับ เข้าไปก็ เขาตื่นแต่เช้าไปทำงานนอกไปก็จะไปรบกวนเขาเปล่าๆนะครับผมเดี๋ยวตอนเช้าเข้าไปทีเดียว ตี 5นี่จะเข้าไปนะครับ ไปก็กว่าเขาจะได้นอนเนาะตอนเช้าเขาก็ต้องตื่นไปทำงานก็เลยไม่ต้องเข้าไปครับ เกรงใจเขา นี่แหละ สิ่งที่ผม ทำแบบไม่อายใครนะครับผมเพราะอย่างนี้แหละ อันนี้คือกำลังใจนะครับ ต้องอะไรมากมายครับผมชีวิตหลังพวงมาลัย แค่นี้ผมก็อยู่ได้นอนได้ครับ กางมุ้งพร้อมพี่น้อง บ่ต้องอายไผนะครับ เราเกิดมาจนเฮ็ดจั่งใดได้ ฝันดีครับผม